วันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2568 สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ สช.ร่วมกับหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่ายดำเนินการโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายนักสานพลังสร้างสุขภาวะ จัดเวที เสริมสร้างการประเมินผลเพื่อพัฒนา กรณีศึกษาการขับเคลื่อนธรรมนูญสถานศึกษาปลอดภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดเขาขุนพนม อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช
การดำเนินงานของเราเนี่ยค่ะจะเป็นโปรแกรมที่ ต่อยอดมาจากนนสหรือว่านักสานพลัง ซึ่งเรามี
หลังจาก มีการ MOU 25 องค์กรในการปกป้องเด็กเยาวชนของนครจากปัจจัยเสี่ยงเนี่ยภายใต้เครื่องมือธรรมนูญ ปกป้องเด็กเยาวชนเนี่ย ในสถานศึกษาอันนี้คือที่มาที่ไปจนทำให้ เกิดเวทีวันนี้ในการใช้กระบวนการ DE เนี่ยมาประเมินเพื่อยกระดับนะครับเพราะงั้นมันจะมีผลต่อเรื่องของการ ขยายผล จาก 5 โรงเรียนนำร่องนะครับที่มีการ เข้าไปขับเคลื่อน หลังจาก MOU นะครับทั้งด้านของการให้ความรู้ทั้งด้านของการไป จัดทำหลักสูตรในโรงเรียนทั้งด้านของการไปจัดสภาพแวดล้อมร่วมกับหน่วยงานทั้งด้านของยกระดับไปเป็นนโยบายสาธารณะผ่านสมัชชาสุขภาพจังหวัด นะครับวันนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องของ empowerment กลุ่มโรงเรียนที่ทำอยู่แล้วอันที่สองก็คือ มันจะเริ่มขยายผลไปสู่โรงเรียนอื่นๆของจังหวัดนครแล้วอันที่3เนี่ยภายใต้กลไกอื่นๆอย่างเช่นกขปเขต11เนี่ยก็จะนำเรื่องนี้ไปขยายผลสู่เรื่องสถานศึกษาในจังหวัดอื่นๆภายใต้เขต11ของ7จังหวัดซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีเครือข่ายโรงเรียนอยู่19โรงเรียนที่ปฏิบัติการคล้ายๆกันนะครับภายใต้เครื่องมือธรรมนูญ โรงเรียนปลอดภัย จากปัจจัยเสี่ยงนะครับ
าวะอยู่แล้วนะคะ ก็รวมถึงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ถ้าพูดถึงพอใจ
ตอนแรกนะคะก็คือธรรมนูญโรงเรียนนะคะคือไม่เข้าใจคำว่าธรรมนูญนะคะจน หน่วยงานนะคะเข้ามาได้มีการพูดคุยนะคะแล้วก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าธรรมนูญโรงเรียนคืออะไรนะคะเราก็ได้มีการ ประชุมจนได้เป็นหัวข้อแนวคิดออกมานะคะว่าเราเนี่ยนะคะควรที่จะแก้ปัญหานักเรียนในเรื่องอะไร
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อถอดบทเรียนและพัฒนาความร่วมมือองค์กรภาคีเครือข่ายสถานศึกษาแกนนำชุมชนในการออกแบบเครื่องมือการติดตามประเมินผลธรรมนูญสถานศึกษาสู่การปฏิบัติการปกป้องเด็กและเยาวชนงดเหล้าลดปัจจัยเสี่ยงและลดความรุนแรงรวมถึงการลดนักดื่มหน้าใหม่และปกป้องเด็กเยาวชนจากปัจจัยเสี่ยงในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม
ปัจจัยเสี่ยงกับเด็กนะครับ ก็ อย่างสมัยเรา ตามอายุผมตอนเด็กๆนะ เรื่องของการเข้าถึงยาเสพติดเนี่ยยากมากแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยง่ายต่อการที่จะเด็ก ที่จะเข้าถึงแล้วก็ นำมาเสพนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับเพราะว่า ผมเห็นในสถานการณ์บริเวณข้างๆโรงเรียนที่ผมอยู่เนี่ย ก็คือผมไม่กล้าไปแตะเลยเพราะว่าเราก็เสี่ยงในการใช้ชีวิตในการ
เหล่านั้นกันครับ แล้วก็จะมีการรณรงค์ไม่ว่าจะเป็นค่าประชุมระดับหรือหน้าเสาธง อาทิเช่นการสูบบุหรี่ไฟฟ้า การพกอาวุธมาโรงเรียน การสูบบุหรี่ใบจากหรือว่าบุหรี่แบบม้วนครับ
ส่วนมากอะค่ะแบบเช่นอย่างเช่นบุหรี่ไฟฟ้านะคะก็จะขายตามพวกออนไลน์สื่อต่างๆได้ค่ะซึ่งเด็กจำพวกอายุที่ต่ำกว่า 18 ปีก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ค่ะ
ที่จากที่เรา ทำสำรวจมานะคะสิ่งที่ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะก็คือจากครอบครัวค่ะเด็กจะอยู่กับผู้สูงอายุคราวนี้ผู้สูงอายุความรู้เกี่ยวกับด้านนี้เขาก็มีน้อยเด็กไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะหรือเด็กบางคนที่อยู่กับพ่อแม่คือประเด็นสำคัญเลยคือพ่อแม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดคราวนี้เด็กก็จะไม่มีที่พึ่งที่ไหนเขาก็เลยมองพ่อแม่เป็นแบบอย่างทำให้เขา ไปยุ่งเกี่ยวกับของพวกนี้เขาจะแยกแยะไม่ได้ค่ะ
ดังนั้นมองว่าธรรมนูญสถานศึกษาปลอดภัยจึงน่าจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะใช้เพื่อการกำกับดูแลและป้องกันให้กลุ่มเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาในทุกระดับจะลดปัญหาด้านปัจจัยเสี่ยงได้เป็นอย่างดี